สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์สายพินจากสถาบันสอนทำอาหาร International Cooking Center วันนี้มาทำไส้กรอกแบบที่ร้านสะดวกซื้อเขาขายกันนะคะ มีทั้งแบบไก่ล้วน Chicken Frank ก็คือใช้เนื้อไก่และกลิ่นเครื่องเทศหอมแฟรงก์เฟิร์ต มีแบบหมูผสมไก่ด้วย อันนี้จะออกสีชมพูเล็กน้อย แบบผสมเครื่องเทศเวียนนาก็มี แบบชีสก็มีสอนด้วยนะคะ วันนี้ใช้เป็นอกไก่มีหนังติด ส่วนหมูใช้สะโพกติดมันค่ะ หั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กให้พอที่จะเข้าเครื่องบดตัวเล็กได้ ไปบดกันเลย ในคลิปนี้จะใช้เครื่องมือแบบครัวเรือนทั่วไป โดยจะมีภาพเครื่องมือเครื่องจักรแบบโรงงานสอดแทรกให้ดูด้วยนะคะ ก่อนที่จะทำเยอะในระดับโรงงาน ควรได้หัดทำหรือเทสสูตรในแบบปริมาณน้อยตามสูตรที่อาจารย์พินจัดให้ก่อนนะคะ และมีสูตรอัตราส่วนเครื่องปรุงแบบโรงงานให้ด้วยค่ะ หากสนใจอยากจะเรียนแบบตัวต่อตัวลงมือทำไปด้วยกันเลยก็นัดวันเรียนได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นผงเครื่องปรุงชนิดต่างๆ ในวันที่เรียนจะมีอธิบายคุณสมบัติและการทำงานของเคมีเครื่องปรุงที่ใส่เหล่านี้ มีอัตราส่วนในการชั่งและตวงให้ สอนเพื่อให้ไปผลิตเป็นโรงงาน ทำขายจำนวนมากได้ เวลาเรียนก็ถ่ายคลิปวิดีโอได้นะคะ ผสมเครื่องปรุงชนิดผงเข้าด้วยกัน เพราะเป็นความลับสูตรของโรงงาน และเพื่อความสะดวกในการทำงาน ในระดับโรงงานจะผสมปริมาณเยอะมาก ใช้เครื่องคลุกผสมผงเครื่องปรุงหน้าตาประมาณนี้นะคะ ส่วนของเหลวในระดับโรงงานก็ใช้น้ำแข็งผสมได้ สีที่ใช้เป็นฟู้ดเกรด ผสมนิดหน่อยพอให้น่ารับประทานนะคะ ถ้าจะเป็นไก่ล้วนก็ให้สีออกโทนเหลืองน้ำตาลหน่อยนะ เริ่มสับผสมกันเลย วันนี้ใช้เครื่องบดสับแบบคุณแม่บ้านก่อนนะ ในระหว่างการผลิตต้องควบคุมอุณหภูมิตลอดค่ะ ใส่สีและผงเครื่องปรุงทั้งหมดที่เตรียมไว้ ถ้าทำในระดับโรงงานจะใช้เครื่องสับผสมแบบนี้ค่ะ จะได้เนื้อที่ละเอียดเนียนเป็นเวลาสั้นกว่า สังเกตดูว่าจะได้เนื้อที่ละเอียดเนียนเป็นครีมแบบนี้นะคะ ไปอัดใส่ casing กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาลง detail ของ casing แต่ละชนิดกันก่อนนะคะ casing มีหลายชนิดและหลายขนาดแตกต่างตามแต่ละเมนู เช่น โบโลน่า หมูยอ ไส้กรอกทอด ไส้กรอกอีสาน มาดูแบบนี้กันก่อน เป็นไส้หมูจริง หมักเกลือ อบแห้ง แช่แข็ง แบบนี้จะฉ่ำอร่อย เวลาทอดก็กรอบมาก นิยมใช้ทำพวกไส้กรอกพรีเมียม ไส้กรอกอีสาน กุนเชียง ไส้อั่ว ดูวิธีทำได้ที่คำอธิบายด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ แบบนี้จะเป็นไส้คอลลาเจน ทำจากสาหร่าย ฟองเต้าหู้ หรือโปรตีนจากหนังสัตว์ มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ หรือแบบฮาลาลก็มีนะคะ ไส้คอลลาเจนนี้รับประทานได้ค่ะ นำมาเข้าเครื่องอัดไส้กัน Casing คอลลาเจนมีหลายเบอร์ เบอร์ใหญ่เนี่ยเอาไว้ทำพวกไส้กรอกพรีเมียม ไส้กรอกชีสอร่อยมากเลย วันนี้เราใช้เบอร์เล็กลงมาหน่อยนะคะ จะได้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนที่ร้านสะดวกซื้อเขาทำขายกัน Casing เบอร์นี้ก็เล็กลงมาอีกสำหรับทำไส้กรอกค็อกเทลค่ะ ถ้าในระดับโรงงานจะใช้เครื่องรุ่นนี้กันเลยนะคะ เครื่องในระดับโรงงานจะได้งานออกมาเนื้อแน่น เนียน เร็วกว่า และมัดให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ วันนี้ก็มัดตามใจฉันไปก่อนนะคะ วันนี้เราทำ3ขนาดเลย ใช้ casing คอลลาเจนเบอร์ 23 เบอร์ 19 และเบอร์ 18 ค่ะ นำไปทำสุกด้วยการนึ่งไอน้ำ ในระดับโรงงานก็เป็นห้องนึ่งแบบนี้ค่ะ ถ้าจะลมควันก็ทำกันที่ขั้นตอนช่วงนี้ละค่ะ
Much, much, much later.
สุกแล้ว เดี๋ยวพอตากแห้งแล้วก็จะสีเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะ ถ้าไม่ใช้สีผสมอาหาร จะใช้เป็นสีของเครื่องเทศโดยธรรมชาติก็ได้นะคะ จะออกแนวน้ำตาลเหลืองอ่อนๆ ตากแห้งแล้วก็ตัดแต่งสวยงามแพ็คถุงได้ ในระดับโรงงานก็มีเครื่องตัดแต่งพร้อมแพ็คให้เรียบร้อยเลยค่ะ นำมาจัดเรียงเตรียมแพ็ค ในระดับโรงงานจะมีเครื่องจัดเรียงใส่ถุงให้เลยค่ะ
ก่อนนะคือจัดระดับให้มันตำแหน่งเดียว
ของเราก็นำมาแพ็คสุญญากาศเหมือนกันค่ะ อาจารย์พินรับงานไปสอนที่โรงงานของนักเรียนด้วยนะคะ พร้อมทั้งปรับสูตรให้เหมาะสมกับเครื่องจักรของโรงงานนักเรียน และพัฒนาสูตรตามที่นักเรียนต้องการให้ด้วยเลยค่ะ เรามีบริษัทแนะนำให้ซื้อเครื่องจักรในทุกๆขั้นตอนการผลิตค่ะ อ๋อมีแนะนำบริษัทที่ขายเคมีภัณฑ์ฟู้ดเกรดให้ด้วยนะคะ สอนเพื่อให้ไปผลิตเป็นโรงงานทำขายจำนวนมากได้ มาดูเปรียบเทียบเครื่องอัดไส้แบบแมนนวล อัดออกมาแล้วก็จะได้งานประมาณนี้ สังเกตดูจะมีฟองอากาศอยู่บ้างนะคะ แล้วลองมาดูเครื่องอัดไส้แบบโรงงานอุตสาหกรรม สูตรเครื่องปรุงเดียวกันนะคะ ทำออกมาแล้วจะได้เนื้อแน่น เนียน เป็นเกลียว ไม่มีฟองอากาศ ได้งานที่ดีกว่าอีกค่ะ เรามีสอนผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์อีกหลายชนิด เช่น ไส้กรอกชีส ไส้กรอกปลาแซลมอน ไส้กรอกอีสาน กุนเชียง ไส้อั่ว ไส้กรอกพรีเมียม หือก๊วย หมูยอ เป็นต้นค่ะ
ค่ะ จากที่ได้รับชมไป หากต้องการเรียนเพิ่ม ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเว็บไซต์เบอร์โทร แล้วก็ทางไลน์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามในเมนูถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ